ภารกิจต้นแค โดดได้ไหมล่ะ โดดได้เหมือนมีโชคไหมล่ะ
ไหนพากันดูเบิ้งเห็นปลาบ่ไปทางไหนล่ะ โอ้ยไกลไปนี่สิเห็นบ่เนาะแต่ที่จริงเขาเขาสั่งแพลงต้นมาให้เขาเยอะแล้วนะเขาบ่ต้องให้หัวอาหารก็ได้เนาะมันน้อยเนาะ หรือมัน ผุนผุนว่าแม่นงูบ่นั่นน่ะคือจังเลื่อยยาวๆเอา ว่าแม่นกินปลาเลยสิ นั่นน่ะนั่นน่ะเลื่อยยาวๆตรงนู้นน่ะไม่เวลามันไปกับน้ำถ้างูมันไปมันจะไปอย่างนี้ไงลูก มีโชคเธอต้องอยู่ในกล้องทุกๆอันนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็เนี่ยก็มีต้นหญ้ามีอะไรให้เขามุดเพราะฉะนั้นสแลมเราก็ไม่ต้องสแลมก็ไม่ต้องโดดออกก็ปล่อยเข้าไปไอ้ที่อยู่ก็อยู่ไอ้ที่ไม่อยู่ก็แล้วไปแล้วเดี๋ยวเราก็เอาฟางมาคุมเนี่ยเอามาคุมตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะได้มามุดฟางอยู่ ตอนนี้ เดี๋ยวถ้านี่ถ้าเรามีนี่เราก็เอาปลาหมอมาปล่อย ฮะ ใส่งั้นแหละเอาปลาหมอซื้อปลาหมอเขา บอโอ้ยมันเลี้ยงยากเอาปลาหมอนี่แหละ ไป ปลานั่นปลาจระเม็ดปลาจระเม็ด จะเหลือไหม จะเหลือไหม จระเม็ดจระเม็ดเออใช่จระเม็ด จระเม็ดลำน้ำจืดฟันมันคมมาก น่ะนี่มาแล้วนี่เห็นไหมนักสำรวจมาเลย เสร็จเสร็จภารกิจ ภารกิจต้นบักแซว